ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยังแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับเพราะวันนี้เราติดแท็กเรื่องลดการบ้านเด็กนักเรียนนะเพียงแค่แป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหความเห็นเข้ามาเพียบเลย
ครับ ทำไมฮะ เป็นไงเช่นเช่น
เช่น ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยเด็กๆหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าก็ดีเพราะว่าทุกวันนี้เขาการบ้านเยอะเกินไป
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าให้ลดการบ้านให้การบ้านน้อยลงเนี่ย แล้วแล้วยังไงเวลาที่เหลือให้เด็กไปนั่งเล่นเกมอ่ะ
อืม
อ๋อ
นี่หรือบางคนเนี่ยเขาบอกนะครับว่าต่อไปครูก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม
ครับ
ตีก็ไม่ได้ตัดผมก็ไม่ได้
อืม
ให้การบ้านก็ไม่ได้ต่อไปคงสอนไม่ได้ด้วย
นี่บางคนก็บอกว่านี่เหมือนกับเปิดทางให้เด็กได้ฝึกการร้องเรียน
เออ
อ๋อ
จากนี้ไปครูก็จะกระดิกกระเดี่ยวตัวลำบาก
ใช่
ครับ
นี่ อ่า
มีเรื่องของคดีอาชญากรรมนะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยที่กรณีตำรวจ สุราษฎร์ธานีเนี่ยยิงผู้ใต้บังคับบัญชาเสียชีวิตนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ทางผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ขาวสำอางก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ คือเหตุการณ์เนี่ยช่วงเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ผู้ตายก็คือดาบตำรวจสมชายวุฒิจินดาตำแหน่งพนักงานวิทยุสื่อสารสภ.พนม ก็ ไปปฏิบัติหน้าที่ออกเวรวิทยุแล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยกลับเข้าบ้านนะครับ แล้วปรากฏว่าผู้ก่อเหตุซึ่งมีบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักของดาบตำรวจสมชาย ก็คือร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกกฤติโชค มีหมื่นพลนะฮะตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสภ.พนมเนี่ยนะครับคือสองสองท่านนี้เนี่ยบ้านอยู่ตรงข้ามกันนะฮะตอนที่ ดาบสมชายเนี่ยกลับเข้ามาถึงบ้านเนี่ย ไปเจอกระถางต้นไม้ขวางถนนอยู่ก็เลย ด่า ด่าไปถึงบุพการีของร้อยตำรวจเอกกิติโชค ซึ่งปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย ร้อยตำรวจเอกกิติโชคเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าบ้านพอดี ก็ทนฟังไม่ได้ฮะชักอาวุธปืนเนี่ยกระหน่ำยิงไปที่ดาบสมชายเนี่ยเสียชีวิต ทั้งหมดแปดนัดนะฮะ หลังจากนั้น ก็ได้หลบหนีไปแล้วก็เข้ามอบตัวทีหลังนะครับ วันนี้พลตำรวจตรีเกียรติพงศ์บอกนะครับว่าปมความขัดแย้งนั้นเป็นเพราะว่าทั้งคู่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย สองฝ่ายเนี่ยได้มีการด่าทอกันโดยดาบสมชายเนี่ย ได้ด่าทอตัวของร้อยตำรวจเอกกิติโชคจนกระทั่ง ถูกสั่งลงโทษทางวินัยมาแล้วด้วยการ สั่งขังเป็นเวลา สามวันนะฮะโทษฐานก้าวร้าวต่อผู้บังคับบัญชาก็คิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะจบไปแล้วไม่น่าจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอีก ที่ไหนได้เมื่อคืนนี้ กลับเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นนะครับแล้ววันนี้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็เลยไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุก็คือร้อยตำรวจเอกกิติโชคนี่นะครับ หลังจากที่ก่อเหตุมีรายงานข่าวบอกว่าได้เข้ามอบตัวกับทางพนักงานสอบสวนทันทีแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่กระทำลงไปนะครับพนักงานสอบสวนได้มีการปล่อยตัวโดยไม่ต้องมีการประกันตัวเพราะมองว่าผู้ต้องหานั้นไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ วันนี้ตอนที่ไปตรวจสอบที่บ้านพักของ ของผู้ตายซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับบรรยากาศก็คือว่าฝั่งบ้านผู้ตายเนี่ยมีญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้านพัก ประมาณสิบคนขณะที่ฝั่งตรงข้ามก็คือบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยปิดเงียบเลย ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ เนี่ยฮะ เป็นเป็นเรื่องของการด่าทอ
อืม
แล้ว ทนฟังไม่ได้มีผู้ใต้บังคับบัญชามาด่าตัวเองเนี่ยก็เลยชักอาวุธปืนยิงรัวแปดนัด
อื้อหือ
เนี่ย
ตำรวจทั้งคู่
ตำรวจทั้งคู่
โอ้
อยู่โรงพักเดียวกันด้วยสภ.พนม
สุดๆเลยนะฮะข่าวนี้นะฮะ
ครับ